ว่าน้ำใจมีสักที่หัวถ้าผิดพลาดถึงบ่มีใด วันใดพลาดโอกาสนี้
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวนะครับจัดส่งนะครับเซตให้ลูกค้าอีกหนึ่งเซตนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบสสิบแปดนิ้วนะครับอ่าสองดอกนะครับแล้วก็กลางนะครับสี่แหลมสี่ horn สองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ horn สองดอกแหลมสี่ดอกกลางสี่ดอกนะครับแล้วก็เบสสองดอกนะชุดนี้ ก็เดี๋ยวส่งเจ้าของนะครับมารับหน้าร้านแล้วก็ชุดเครื่องปรุงนะครับจะเป็นมิกเซอร์นะครับอ่าโปรเจกต์นะครับ เอ็ม เค ซี Pro เจ็ด หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ อ่าปลั๊กไฟนะครับ เอส ที สิบ นะครับอ่าแล้วก็ อ่าแล้วก็ไมรอยนะครับโปรพัทแล้วก็ cross สี่ทางครับตัวขายดีนะครับยอดขายถล่มทลายตัวนี้นะครับทำแทบไม่ทันเลยนะครับลูกค้าต้องจองคิว <laughs> นะครับการทำนะครับ cross สี่ทางตัวนี้นะครับต้องใช้ cross สี่ทางนะครับเพราะว่าเราแยกนะครับเบสนะครับกลางแหลม horn เราแยกอิสระกันจากหมดนะครับเราต้องใช้ cross สี่ทางเนี่ยครับ low นะครับ mid high อ๋อ horn high นะครับแล้วก็ power นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ power ทั้งหมดสามตัวนะครับชุดนี้นะครับจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ พันนะครับขับ horn ขับแหลมนะครับ เอฟ เอ็กซ์ พันสองขับเบสขับเบสแล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ พันสองขับเบสนะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ จบอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับแต่เบสสองใบนะครับเบสสองใบนะครับชุดนี้จบประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทแล้วก็ rack compact นะครับแต่ชุดนี้มันเป็นของลูกค้านะครับลูกค้ามีตู้เบสอยู่แล้วนะครับกับ power bass นะครับสังเกตนะครับเราเลยไม่ได้ตั้งชุดใหญ่นะครับลูกค้ามีตู้เบสอยู่แล้วแล้วก็มี power bass แล้วนะครับลูกค้าต้องการชุดเครื่องปรุงกลางแหลมนะครับ ก็มาจัดตู้กลางแหลมแล้วก็ horn กับเราเบสลูกค้ามีแล้วนะครับย้ำนะว่าเบสลูกค้ามีแล้วนะครับก็ชุดเครื่องปรุงเนี่ยนะครับชุดนี้นะครับ ชุดเครื่องปรุงชุดนี้อยู่ประมาณอ่าเท่าไหร่ สามหมื่นกว่าบาทนะครับประมาณสามหมื่นสองนะครับไม่เกินสามหมื่นสองนะครับชุดนี้นะครับเครื่องปรุงนะครับจะเป็น power พันวัตต์แล้วก็พันสองนะครับแล้วก็ cross สี่ทางไมลอยปลั๊กไฟแล้วก็ mix นะครับ ชุดนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลางแหลมนะครับไม้อัดแท้โฟเมก้านะครับขอบเหล็กหูยกเหล็กนะครับมีตะแกรงนะครับดอก STOM แปดร้อยวัตต์แหลมจรวดใหญ่นะครับชุดนี้เป็นกลางกับแหลมแยกกันนะครับ ตัวนี้ก็ใบละ เจ็ดพัน บาทนะครับตู้โฟเมก้านะครับนี่นะครับใบละ เจ็ดพัน บาทพร้อมดังนะครับตู้เปล่า สามพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็ horn STOM นะเป็นปากแต่ชักยาว ปากขนาดสิบห้านิ้วนะครับชักยาวแปดสิบเซนนะครับนี่นะครับ ชุด horn STOM นะครับคู่ละ หกพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวดูนะครับ STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับนี่ครับ เพจทั้งหมดนะฮะเป็นร้าน STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับติดไว้อย่างชัดเจนนะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะตัวนี้เราใส่สองเพจนะครับเพราะว่าเราแยกกลางหนึ่งเพจแหลมหนึ่งเพจนะครับเวลาเราไว้พ่วงกันนะครับ นี่ครับ วิธีการต่อก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์เราก็จัดนะครับ STOM Sound System นะครับแบรนด์ร้านจุ๊บนะครับแล้วก็ตู้เบส ตู้เบสนะครับจะเป็นกระแทกข้างนะครับ ตู้เบสเป็นกระแทกข้าง สิบแปด นิ้วนะครับ STOM Sound-System งานตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ตู้เปล่าใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ตู้แล้วก็ตู้พร้อมดอกนะครับใบละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ดอกก็จะเป็นของ STOM ทั้งหมดนะครับ จะมีโลโก้ STOM ที่หน้าดอกนะครับซูมไม่เห็นนะครับ ก็จะเป็นขอบเหล็กหูยกเหล็กโฟเมก้านะครับ แล้วก็ตะแกรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้นะครับประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับถ้าซื้อครบชุดนะครับ หรือว่าใครจะอัพนะครับ เป็นเบสสี่นะครับ แล้วก็อัพ power ขึ้นนะครับ ผมว่าก็น่าจะจบอยู่อีกประมาณ เก้าหมื่น นะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิวแล้วกัน เพราะชุดนี้ลูกค้าจะเอาแต่ชุดบนนะครับ ชุดชุดกลางแหลม horn นะฮะ ชุดกลางแหลม horn แล้วก็ ชุดเครื่องปรุงนะครับ ถ้าชุดกลางแหลม horn นะครับ พร้อมเครื่องปรุงก็อยู่จบประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ไม่มีเบสนะครับ เบสพี่ก็ ถ้ามีอยู่แล้วก็ก็ใช้ของเดิม แต่ถ้ายังไม่มีก็สามารถสั่งได้ แต่ถ้าเหมารวมทั้งชุดนะครับ ตามคลิปแบบนี้ power สามตัวนะครับ ก็จะอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ชุดนี้ลูกค้า ลูกค้า อ่ามีตู้เบสอยู่แล้วมี power bass อยู่แล้ว ต้องการแค่เซ็ตเครื่องปรุงนะครับ แล้วก็กลางแหลมแล้วก็ horn แค่นั้นเองนะครับ ก็กลางแหลม horn แล้วก็ชุดเครื่องปรุงนะครับ ตามรูปอย่างนี้นะครับเนี่ยครับตามรูปที่ผมถ่ายเนี่ยนะครับ ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับยังไงก็โทรสอบถามรายละเอียดนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับร้านเราก็อยู่ติดถนนมาลัยแมนนะครับ อันนี้รถลูกค้านะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาขึ้นนะครับแล้วเดินทางกลับออกกล้องไหมพี่ ออกกล้องไหม นี่ครับ ลูกค้าไปไหนพี่
ไปพิโลกครับ
อ่ามามาจากกรุงเทพนะครับพี่แล้วก็เดี๋ยวขึ้นของไปจากไปส่งไปที่บ้านนะครับพิษณุโลกตู้เบสอยู่ที่นู่นแล้วนะพี่นะตู้เบสกับ power bass ลูกค้าอยู่ที่นู่นแล้วนะครับ แต่เราเอามา test ให้เสียงมันเต็มระบบก่อนขึ้นรถนะครับ ชุดนี้ก็ไปพิษณุโลกนะครับ ก็ร้านเราส่งจริงนะครับ มีชุดของให้จริงหรือว่าจะมาหน้าร้านนะครับ จัดได้ได้ทุกอย่างนะครับ ยังไงก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ชุดนี้ถ้าเพิ่มเบสสองใบแล้วเพิ่ม power bass เป็นสัก สองพัน วัตต์นะครับ ก็น่าจะจบอยู่ อ่า ประมาณ เก้าหมื่น บาทนะครับ ผมว่าใช้ได้เลยเล่นสี่ทางด้วยนะครับ มี cross มีไมค์ลอย มีปลั๊กไฟ มีตู้ rack ให้ครบนะครับ ยังไงก็ประมาณนี้ แต่ถ้าใครเอาแค่นี้ก่อนนะครับ สมมุติว่าชุดเริ่มต้นนะครับ ชุดนี้ก็จบอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าบาท ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน แต่ถ้ายังมีตู้เบสอยู่แล้ว มี power bass อยู่แล้วก็ตัดไป ก็จะเหลือแบบพี่เขานะ พี่เขามีอ่ามีตู้เบส มี power bass แล้ว แค่ต้องการชุดเครื่องปรุง ชุดเครื่องปรุง สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ สามหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ตู้เสียงกลางใบละ เจ็ดพัน บาทนะครับ คู่ละ หมื่นสี่พัน แล้วก็ horn คู่ละ หกพันห้าร้อย นะครับ horn คู่ละ หกพันห้าร้อย horn ถ้าใครมีตูดอยู่แล้วก็ปากเปล่าก็ปากละ อ่า สองพันห้าร้อย นะครับ คู่ละ ห้าพัน นะครับ ตูดอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงนะครับ ไมค์เมยเรา test หมดแล้ว mix ตัวนี้ก็บลูทูธ ยู เอส บี Effect ครบนะครับ ใช้ได้ห้าไมค์นะครับหนึ่งช่องเปิดเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่าเล่นคอมได้อีกหนึ่งช่องนะครับ จำหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ช่องเปิดเพลงอีกหนึ่งช่องเอฟเฟกต์แท้ด้วยนะครับ เอ็ม เค ซี Pro เจ็ด ตัวนี้ขายดิบขายดีมากนะครับนี่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ ทั้ง Facebook และ YouTube ชื่อเดียวกันนะครับ พิมพ์ไปได้เลย แล้วก็ไลน์ก็เบอร์ที่ด้านล่างขึ้นนี่นะครับ ศูนย์แปดสอง นะครับ ห้าสี่ศูนย์ หกห้าสี่ศูนย์ add ไลน์ได้ โทรไลน์โทรไลน์ได้เบอร์นี้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวให้ฟังเพลงกันจะจบคลิปแล้วยังไม่ได้ฟังเพลงเลย
ต้องการคุณ เอาถามใครเราจะมองจนฉันทำเป็น เหมือนเดียวนั้นบ่มีสวรรค์มาปวดปานนี้แต่เกิดมาบ่สมดีนี้กับมันผู้ดีสมบัติสิ่งกับพ่อแม่ไทยหมดแสนล้านทดดีหนูทั้งไทยไว้ได้สอนคำร้อนคักเนมาแลแล้วดีที่สอนสำใจ แต่พระน้องโนนพี่ต้องรันชวนมาสองแถวมาขอแต่งหัวอกเดือดน้องเหมือนเข็มทิ่มแทงระเจ้าเสียแรงสมสาวเธอเองเพียงเท้าทางอาย สายเสียแล้วมันที่สมเหยามามันมาแต่งคนหัวเอ๋ยผู้เอวดำแดงคนน้องสักลายคนผู้หายคือดีอกหักหัวลงหักผู้สวยช่วยซ้ำซ้ำยังหนอนำมานอนจองให้เขาอย่าน้องที่ซ้ำซ้ำเป็นที่เลี้ยวเห็นนั่งเขาถ้าพันน้ำฟังใจด้วยน้ำตาใจมันไหลละด้วยยินให้อยู่ละเสาของเขาเราก็สะเดอเป็นสะเดอฮักเขาจะต้องคนหัวใจมอง กะคือได้
เรียนเชิญพี่น้องค่ะผู้อยากมวนอยากซื้อค่ะเอามาโยมาหยอด พอซอยกันในรอบนี้จ้า เดือนลำข้าวผู้เอาแต่ไรมาเจอน้องไม่ยังละเมอไม่มีแล้วไอ คำบอกให้แล้วใจน้องขาดกระเด็นใส่น้ำสาแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องรู้มันสวงหนุ่มโรงงามยามไปทำไปช่องดวงแง่ อายนั้นไปไม่แค่สาวไม่มาเดินห่วงอกหักแล้วหัวใจของมันรัวน้ำตาสาวนารินรัวไอ้ไม่ห่วงสาวพันลำปางไอ้ไม่ห่วงสาวพันลำปาง
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครสนใจนะครับ <coughs> เครื่องปรุงอย่างเดียวนะครับเครื่องปรุงสี่ทางนะ power สองตัวก็ สามหมื่นสองพัน บาทหรือใครจะสนใจตู้ เบตู้กลางหรือจะสนใจครบชุดก็ ทักเบอร์โทรมาได้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจอยากจะจัดแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดตู้นะครับชุดเล็กชุดใหญ่นะครับเราจัดได้หมดเลยอันนี้ก็เดี๋ยว มีแถมเสื้อเดี๋ยวให้พี่เขาถือเสื้อหน่อยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปหน่อย ครับผมนี่ครับ โอเคนะครับก็ได้เสื้อไปหนึ่งตัวเดี๋ยวพี่ไปยืนใกล้ๆตู้หน่อย จะถ่ายเลย อันนั้นก็ได้พี่ โอเคครับ โอเคครับพี่ขอบคุณครับก็ลูกค้าก็รับเสื้อไปหนึ่งตัวนะครับสำหรับใครที่ใช้นะครับแบรนด์ STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์ครับนี่ครับปลั๊กไฟนะครับ cross นะครับ power นะครับตู้ลำโพงนะครับดอกลำโพงนะครับจะเป็น STOM ทั้งหมด นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจนะครับพี่อยู่ประมาณอำเภออะไร อันอยู่อำเภอพรหมพิรามตำบลอะไรพี่ บ้านต้อง อ่า นี่นะครับ อยู่บ้านต้องนะครับ แล้วก็อำเภอพรหมพิรามก็อยู่ใกล้ๆก็ลองไปฟังเสียงดูนะครับ นะครับ แต่พี่เขามีตู้เบสอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็ลองไปฟังเสียงตู้กลางเสียงฮอนเสียงชุดเครื่องปรุงว่าเป็นยังไงนะครับ ใครอยู่นะครับพรหมพิรามนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะแพ็คของนะครับ ขึ้นรถพี่เขาพี่ก็จะเดินทางกลับอ่าพิษณุโลกกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ใจเอาล่ะคุณพี่ไปใส่น้ำตะไลไหลลิ้นอยู่ลำบากอยู่ลำบาก